ในการดีท็อกซ์ลำไส้ด้วยกาแฟอาจจะมีบางคนที่มีอาการแพ้นะครับ วันนี้จึงมาแนะนำน้ำสมุนไพรสำหรับดีท็อกซ์สูตรแรกเป็นสูตรน้ำสะเดาต้ม ซึ่งใช้ใบสะเดาและก้านจำนวน 1 กรัมกับน้ำสะอาด 5 ลิตร ต้มแล้วกรองเอาแต่น้ำนะครับ ส่วนสูตรที่ 2 ไม่ต้องต้มเลย มีย่านาง 7 ใบ
ยะนาง 7 ใบ
7ใบ
แล้วก็ออมแซบ
7 ใบ 7 ยอด
7 ยอด 7 ยอด แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ
ใบเตย
ใบเตยอ๋อ
กี่ใบครับ7ใบเหมือนกัน
3ใช่เหรอ
3 ใบ
3 ใบ
3 ใบ
3ใบอ๋อ
2 ใบก็ได้
โอเคแต่ก็คือ3ตัวเนาะสมุนไพรรวม3ตัว
แล้วก็ 2 ตัว
อันนี้ก็คืออีกสูตรหนึ่ง
ใช้แทนน้ำสะเดา
ได้
ก็คือเป็น
ทำดีท็อก
ทำดีท็อก
แล้วก็
ทำดีท็อกเลยขยี้
ต้องขยี้ด้วยเหรอ หรือว่าต้มเฉย
ใช่ครับ ไม่ต้มครับอันนี้ขยี้
อ๋อขยี้
เอาใบมาขยี้
อ๋อใบมาขยี้
ยองยองอะไรก็
อ๋อ
ยองยองแบบขยี้นะ
อ่า
คกตำก็ได้
โอเค ไอ้นี่คือไม่ต้องผ่านความร้อนเหรอลุง
ไม่ต้องผ่านความร้อน
อ๋อและดีท็อกได้เลย
ใช้สดเลยใช้สดเลย
อ๋อ
ใส่น้ำ
แต่ก็น้ำอุ่นๆก็พอใช่ไหมหรือว่าน้ำเย็นก็ได้เลย
น้ำอุ่นๆพอ อาบได้
อ๋อโอเค
นี่นะ
กับน้ำเท่าไหร่นะลุง
น้ำ 1.5 ลิตร
กับน้ำ 1.5 ลิตร
1.5 ลิตรโอเค